สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตอนเช้าครับ น้ำหมอกนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตก มีหมอกตอนเช้านะครับ นะครับ หมอกลง บรรยากาศดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ตอนเช้านะครับ หมอกลงเยอะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ ฝนตกนิดนึงครับ ก็ได้ชุ่ม นิดนึง มองไม่เห็นภูเขานะครับ บรรยากาศดีครับ ไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะไปกินกาแฟก่อน นึกว่าจะฝนจะตกแรง จนได้ปลูกมันนะครับ ไม่เห็นอะไรเลยครับ ภูเหล็กไฟไม่เห็นเลยครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ เมื่อคืนนี้ก็ว่าจะ ไม่ได้ออกมาหาพ่อแบมแล้วนะครับ ผมกรีดยางเสร็จก็สามทุ่มสี่ทุ่มแล้วนะครับ กินข้าวเสร็จพอดีพ่อแบม โทรโทรไปหาผม ไม่ออกมานอนด้วยเลยแค่ว่า <laughs> ผมก็เลย แต่ว่ามีธุระคุยด้วย มีมีใครคุยเป็นเพื่อน ผมก็เลยออกมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมออกมาผมมา ออกมาก็เลยดึกเลยนะครับผมก็เพลงมาเปิด ขึ้นไหลนะครับ สักหน่อยก็จะไปหยอดน้ำกรดก่อนนะค่อย เข้าในบ้านนะครับ ก็น่าจะซื้อมาม่ากินแหละครับวันนี้ อาหาร ว่าจะไปหยอดน้ำกรดแต่เช้าครับ ถ้าไป รอซื้อรถกับข้าวก็สายนะครับ มองไม่เห็นภูเขาเลย ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ ช่วยอุดหนุนสินค้านะครับ ส่วนเสื้อผ้าก็เหลือกางเกงห้าตัวก็ยังไม่ได้กลับบ้านมะนาวเลยครับ แล้วก็สั่งมาอีกอยู่นะครับ ต้องรออีก สองสามวันนะครับ รออีกสองสามวันถึงจะได้ขายอีกนะครับ ส่วนที่บ้านมะนาวก็เหลือห้าตัว แล้วก็ผมเอา เอ่อ กาแฟพี่โจ้มาขายนะครับ ก็เซตละ สามร้อยห้าสิบบาทครับรวมส่งนะครับ มันจะมีแก้วจะมีที่ชงนะครับ แล้วก็มี กาแฟ ครึ่งกิโลนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับสนใจทัก ผมมาเลยครับ ก็มี เอฟ ซี โทรมา ไลน์มาว่าอยากอยากได้กาแฟแต่พี่โจยังไม่ส่งรูปมาเลยแล้วก็ จน นานครับพี่โจถึงจะส่งรูปมาแกติดธุระ ส่งรูปมาผมก็ส่งรูปให้ลูกค้าแล้วก็มิดสมอยเลยครับ <laughs> แล้วก็มี มีหมักกระบอกนะครับ ทั้งจะเอาคั่วหรือไม่คั่วก็ได้นะครับกิโลละ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ รวมส่งนะครับ ต้องคิดค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ อาจารย์จะมาบิณฑบาตแล้วไม่ได้อยู่บ้านนะวันนี้ ยังไม่นึ่งข้าวเลยนะครับ ภูเหล็กไฟตรงหน้านี่ไม่เห็นเลยครับตรงนี้ก็ภูผาพาง เกิดเรื่องราวอะไรเยอะแยะครับ หัวสิปวดครับ นานเท่าไหร่ก็จะรอแล้วครับ เดี๋ยวไปดู ต้มกาแฟก่อนเดี๋ยวมันหม้อไหม้ครับ ผมไปตื่นแล้วนะครับเดี๋ยวผมไป กินกาแฟแล้วก็ไปทำงานนะครับ ร้อนครับ
ฝนตกกับตอนสว่างหมอกเครื่อง
เออ ฝนตกครับ นอน นอนเฝ้าวัวครับ ตัวนี้มันโปร่งโปร่งโปร่งเป้งโปร่งเป้งทั้งคืนครับตัวนี้ ไม่รู้มันทำอะไร ตัวนี้ ถ้าสนใจมากระบอกนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ถ้ามะขามก็ยังยังไม่มีทำมะขาม มะขาม มันยังไม่สุกดีแล้วก็มีคนจองมาเยอะนะครับ คนสวนก็เก็บ แทบไม่ทันนะครับมันสุกไม่ทัน ถ้ามีแล้วผมจะขึ้นไลฟ์บอกอีกทีนะครับมะขาม ส่วนกาแฟก็มีนะครับกาแฟชุดละ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับกาแฟขี้ชะมดนะครับ แล้วก็ มะกระบอกนะครับ โลละสองร้อยบาทค่าจะส่งห้าสิบบาทครับรวมส่งนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ จะเอาแบบคั่วหรือไม่คั่วก็ได้ครับเอาไปคั่วเอาเองก็ได้นะครับ ส่วนกางเกงช้างครับเหลือห้าตัว เหลือห้าตัวนะครับ ของที่เขาส่งมาไม่พร้อมกันนะครับสั่งไปสี่สิบตัว ได้มาสาม สามสิบห้านะครับอีกห้าตัวมาทีหลังนะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะครับ มองไม่เห็นภูเขาครับหมอกลง สวัสดีครับ